พระนางสามผิว ตำนานปริศนาและประวัติศาสตร์แห่งเมืองฝาง ในดินแดนล้านนาที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและก็ตำนานเก่าแก่เนี่ย เรื่องราวของพระนางสามผิวแห่งเมืองฝางเนี่ยคือหนึ่งในบทบันทึกที่ลึกซึ้งและก็น่าติดตามที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทานปรัมปราที่เล่าขานกันมาเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นรากฐานสำคัญของประวัติศาสตร์เมืองฝางครับ ที่ยังคงอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คนครับ ความงดงามอันน่าอัศจรรย์ของพระนางที่ผิวสีเนี่ยเปลี่ยนได้ถึง3เฉดตามช่วงเวลาของวันเนี่ยนำมาซึ่งทั้งความรักอันบริสุทธิ์และก็การอิจฉาริษยาที่ปะทุขึ้นจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สั่นสะเทือนแผ่นดินเลยนะครับ เรื่องราวของพระนางเนี่ยจึงไม่ได้เป็นแค่ตำนานความรักครับแต่ว่ามีร่องรอยของการต่อสู้การเสียสละและก็ความหมายที่แท้จริงของคำว่าอิสรภาพครับ เรื่องราวของพระนางสามผิวเนี่ยเป็นทั้งตำนานที่เล่าเรื่องความรักสามเศร้าอันเศร้าสร้อยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้ถึงการต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเมืองการเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องประชาชนจากกองทัพพม่าครับ ทำให้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่านะครับแต่เป็นวีรกรรมที่ถูกจดจำและก็ได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่งนะครับ มีอนุสาวรีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ที่อำเภอฝางครับก็ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างนะครับแต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความกล้าหาญและก็ความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อแผ่นดินและประชาชนของตัวเองครับ วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวของพระนางสามผิวในทุกแง่มุมมาเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับเพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ คุณผู้ฟังครับพระนางสามผิวเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นตำนานหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองฝางก็ได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยฝางเนี่ยเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ครับ เนื้อเรื่องที่เปรียบเสมือนนิยายปรัมปราหรือว่าตำนานเนี่ยพาไปสู่การสร้างอนุสาวรีย์ของพระนางและพระสวามีผู้ที่สร้างเมืองฝางนะครับ และประชาชนกับทางราชการเนี่ยก็ยังจัดงานรำลึกยิ่งใหญ่ทุกปีครับ ย่อมแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งมีมูลทางประวัติศาสตร์และก็อาจจะไม่ใช่นิยายที่เลื่อนลอยนะครับ เราจะเริ่มต้นที่เรื่องราวที่เป็นตำนานก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมได้ข้อมูลมาจากตำนานพื้นเมืองเมืองฝางของคุณมานพมาลีวัฒน์ครับ และก็ประวัติศาสตร์ล้านนาของคุณสรัสวดีอ๋องสกุลนะครับ ในบรรดาเรื่องที่เล่าขานจากแผ่นดินล้านนาเมืองเหนือเนี่ยมีเรื่องที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังและก็ตำนานโบราณครับ เรื่องราวของพระนางสามผิวแห่งเมืองฝางเนี่ยเป็นหนึ่งในตำนานที่สะท้อนถึงความรัก ความอิจฉา และก็โศกนาฏกรรมครับ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ตำนานรักสามเศร้าธรรมดานะครับ แต่ยังเป็นคำอธิบายถึงการล่มสลายของอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองครับ เรามาลองย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนในตำนานทางตอนเหนือของเชียงใหม่ ที่เมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางของความรุ่งเรือง ชื่อว่าเมืองฝางนะครับ เรื่องราวในตำนานเนี่ยเริ่มต้นที่เมืองฝางครับ เมืองที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา และก็สายน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีเจ้าหญิงรูปงามครับ นามว่าพระนางสามผิว พระนางเนี่ยไม่ได้มีสิริโฉมงดงามเหมือนหญิงทั่วไป แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ความงามของพระนางเนี่ยมหัศจรรย์ยิ่งกว่าสิ่งใดๆนะครับ ก็กล่าวกันว่าผิวพรรณของพระนางเนี่ยจะเปลี่ยนสีไปตามช่วงเวลาของวันครับ เมื่อพระอาทิตย์ยามเช้าทอแสงเนี่ยผิวของพระนางจะเปล่งปลั่งเป็นสีทองครับ อารามเหมือนทองคำบริสุทธิ์ครับ เมื่อดวงอาทิตย์ลอยอยู่กลางศีรษะ ผิวของพระนางจะเปลี่ยนเป็นสีเงิน สว่างไสวเหมือนแสงจันทร์เลยนะครับ และเมื่อยามเย็นพลบค่ำผิวของพระนางจะเป็นสีนาคครับ ที่แวววาวดังเกล็ดพญานาคที่สะท้อนแสงไฟนะครับ ความงามที่เกินกว่าสามัญเนี่ยทำให้พระนางสามผิวเนี่ยเป็นที่เลื่องลือไปทุกหัวระแหงครับ มีทั้งเจ้าชายจากเมืองต่างๆ ที่ปรารถนาจะครองคู่ และก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า หลงไหลในตัวพระนางนะครับ นั่นก็คือพญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองบาดาลนั่นเองครับ ในบรรดาเจ้าชายที่เดินทางมาสู่ขอพระนางเนี่ยมีเจ้าชายจากเมืองฝางครับ ที่หลงรักพระนางอย่างสุดหัวใจครับ เจ้าชายผู้นี้เป็นที่รักของประชาชนนะครับ มีความกล้าหาญและก็ชาญฉลาดครับ พระองค์ได้ทรงขออภิเษกสมรสกับพระนางสามผิวอย่างเปิดเผย และก็ตรงไปตรงมาครับ และความรักที่แท้จริงของพระนางก็มีให้กับเจ้าชายผู้นี้เช่นกันล่ะครับ ในที่สุดพิธีอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่ก็ได้ถูกกำหนดขึ้น ทั่วทั้งเมืองฝางเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขครับ และก็เสียงของการเฉลิมฉลอง แต่แล้วความสุขนี้ก็ถูกบดบังด้วยความอิจฉาริษยาที่ปะทุขึ้นจากเมืองบาดาลครับ พญานาคผู้ที่หลงไหลในตัวพระนางสามผิวเนี่ยแอบดูเรื่องนี้อยู่อย่างเงียบๆมาตลอดครับ แต่เมื่อได้ทราบว่าการอภิเษกสมรสของพระนางกับมนุษย์กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยความโกรธแค้นของพญานาคก็ปะทุขึ้นราวกับไฟบรรลัยกัลป์เลยครับ เพราะพญานาคเนี่ยรู้สึกเหมือนถูกแย่งชิงสมบัติอันล้ำค่าที่สุดในโลกไปครับ ในคืนวันวิวาห์เนี่ยพญานาคได้แสดงฤทธิ์อำนาจของตนครับ ซึ่งบันดาลให้ฝนเนี่ยตกหนักอย่างไม่เคยมีมาก่อนครับ ไม่ใช่ฝนที่ตกพรำๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเป็นฝนได้เหมือนเทลงมาจากฟากฟ้าอย่างไม่หยุดหย่อน ต่อเนื่องกันหลายวันหลายคืนทีเดียวครับ สายน้ำจากแม่น้ำแล้วก็ห้วยหนองคลองบึงเนี่ยเอ่อล้นทะลักท่วมท้นทุกหนแห่งครับ เจ้าชายและก็ชาวเมืองฝางเนี่ยก็ต่างพากันหนีตายนะครับ แต่ก็ไม่อาจต้านทานพลังอำนาจแห่งน้ำได้หรอกครับ เมืองฝางที่เคยรุ่งเรืองก็กำลังจะจมหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เลยครับ ขณะที่น้ำเนี่ยกำลังเข้าท่วมวังหลวง พญานาคก็ปรากฏกายขึ้นครับ และก็เอ่ยกับพระนางสามผิวด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะเทือนไปทั้งแผ่นดินนะครับว่า พระนางจะเลือกอยู่กับมนุษย์ผู้ต่ำต้อยเช่นนั้นหรือ หากไม่ยอมมากับข้า เมืองนี้จะจมอยู่ใต้บาดาลไปชั่วนิรันดร์ ตำนานก็เล่าต่อไปครับว่าพระนางสามผิวก็เลยตัดสินใจครั้งสำคัญครับ เพื่อที่จะช่วยชีวิตผู้คนในเมือง พระนางก็เลือกที่จะยอมสละความรักกับเจ้าชาย และก็ทอดกายลงไปสู่บาดาลกับพญานาคครับ เพื่อให้สายน้ำเนี่ยสงบลง และก็ไม่ทำลายเมืองไปมากกว่านี้นะครับ เมื่อพระนางเนี่ยลงไปในถ้ำของพญานาคแล้วเนี่ยสายน้ำก็หยุดไหลทันทีครับ แต่ว่าเมืองฝางที่เคยเป็นอาณาจักรที่งดงาม ก็ถูกกลืนกินด้วยน้ำเนี่ยจนกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ครับ ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันครับ ว่ากันว่าหนองน้ำใหญ่ในปัจจุบันที่ตั้งอยู่ใกล้กับอำเภอฝางเนี่ยคืออาณาจักรโบราณที่จมอยู่ใต้สายน้ำแห่งนี้แหละครับ แล้วก็เรื่องราวของพระนางสามผิวเนี่ยก็เลยกลายเป็นตำนานที่เล่าขานถึงความรักและก็ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่แน่นอนของสรรพสิ่งครับ และก็เป็นสิ่งยืนยันว่าเมืองฝางในอดีตเนี่ยเคยเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองก่อนจะจมหายไปในหน้าประวัติศาสตร์ครับ และก็ยังคงรอคอยให้ผู้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เรียนรู้จากบทเรียนที่ถูกฝากไว้ในสายน้ำแห่งนี้นะครับ เรื่องราวของพระนางสามผิวเนี่ยเป็นตำนานที่ผสานระหว่างความเชื่อพื้นบ้าน ประวัติศาสตร์ รวมไปถึงคติสอนใจนะครับ ถ้าหากมีโอกาสได้เดินทางไปที่อำเภอฝาง ก็ลองมองไปยังหนองน้ำกว้างใหญ่ครับ เราอาจจะได้ยินเสียงกระซิบจากสายน้ำที่เล่าเรื่องราวของความรักที่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นก็เป็นได้ครับ นั่นคือเรื่องในตำนานครับคุณผู้ฟังครับ ทีนี้เราลองมาดูเรื่องราวของพระนางสามผิวในแง่ประวัติศาสตร์ดูบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลในแง่ของประวัติศาสตร์เนี่ยผมได้มาจากบทความนะครับ และก็หนังสือนะครับ โดยเฉพาะของคุณโรมบุญนาค และก็ของคุณประนพสุทธเสนานะครับ ในแง่ประวัติศาสตร์เนี่ยเรื่องราวของพระนางสามผิวเนี่ยเริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2172 ครับ เมื่อพระยาเชียงแสนครับซึ่งเป็นราชบุตรของพระเจ้าเชียงแสนเนี่ยพาชาวเมืองประมาณสัก500ครอบครัวครับอพยพล่องมาตามลำน้ำกกนะครับ จนมาถึงบริเวณที่เป็นเมืองร้างแห่งหนึ่งครับเห็นว่าเป็นแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยครับ เมืองนี้ก็คือเมืองฝางครับที่เป็นเมืองโบราณมีอายุอยู่ในราวสักพันปีนะครับและก็ถูกทิ้งร้างมาหลายสมัยครับ ก็เลยช่วยกันลงมือปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่นะครับจนเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหารครับ ชาวเมืองก็จึงขนานพระนามของพระยาเชียงแสนสมัยว่าพระเจ้าฝางอุดมศิลป์ครับ พระเจ้าฝางอุดมศิลป์เนี่ยมีมเหสีที่ทรงพระสิริโฉมโสภาเกินกว่านางใดในล่าเลยครับและยังทรงมีความมหัศจรรย์ที่ไม่เคยมีใครเหมือนครับด้วยผิวพระวรกายที่เปลี่ยนสีได้ตามเวลานะครับนั่นก็คือในยามเช้าเนี่ยผิวกายของพระนางจะมีสีขาวบริสุทธิ์ดุจปุยฝ้ายครับ ยามบ่ายเนี่ยผิวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดุจลูกตำลึงสุกเลยครับ และยามเย็นตะวันอ่อนเนี่ยผิวจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูดุจดอกปุณธริกครับหรือว่าดอกบัวขาบ รู้กันแต่ว่าพระนางเนี่ยเป็นราชธิดาของพระเจ้าล้านช้างนะครับ พระนามเดิมเนี่ยไม่ปรากฏครับแต่ก็เรียกกันทั่วไปว่าพระนางสามผิวครับ กิตติศัพท์ความงามและความมหัศจรรย์ของพระนางเนี่ยร่ำลือไปถึงพระเจ้าสุทโธธรรมราชานะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ของพม่าครับ ก็จึงมีพระราชประสงค์ที่จะได้ยนโฉมพระนางด้วยพระองค์เองนะครับว่าจะทรงพระสิริโฉมสมตามคำเล่าลือแค่ไหนครับ พระเจ้าสุทโธธรรมราชาก็ปลอมพระองค์ครับเป็นพ่อค้าคุมขบวนสินค้ามาที่เมืองฝางครับ และก็ขอเข้าเฝ้าถวายผ้าเนื้อดีต่อพระนางครับ เมื่อได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้ยนโฉมพระนางสามผิวอย่างใกล้ชิดเนี่ยพระเจ้าสุทโธธรรมราชากษัตริย์พม่าเนี่ยก็ต้องตะลึงในความงามครับ และก็เมื่อกลับไปแล้วเนี่ยความงามของพระนางก็ยังฝังอยู่ในพระราชหฤทัยจนอดรนทนต่อไปไม่ไหวแล้วครับ ในที่สุดก็ยกกองทัพมาที่เมืองฝางครับเพื่อที่จะชิงตัวของพระนางเนี่ยไปให้ได้นะครับ ในพงศาวดารโยนกฉบับพระยาประชากิจกรจักร หรือว่าแช่มบุญนาคเนี่ยเล่าตรงนี้ไว้อย่างนี้ครับบอกว่าลุศักราช994พุทธศักราช2175ปีวอกจัตวาศก เมืองฝางแข็งเมือง พระเจ้าสุทโธธรรมราชายกกองทัพไปเอาเมืองฝาง ตั้งล้อมเมืองอยู่ถึง3ปีที่ค่ายหลวงซึ่งตั้งล้อมเมืองฝางนั้นยังปรากฏเชิงเทินเนินดินอยู่จนทุกวันนี้ พระเจ้าฝางและก็พระนางสามผิวเนี่ยมีพระราชธิดาองค์หนึ่งครับมีพระนามว่าพระนางมัลลิกาครับ ในขณะที่พระองค์มาปกครองเมืองฝางเนี่ยเมืองฝางตอนนั้นยังคงเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่นะครับ พระเจ้าฝางก็จึงทรงมีความคิดที่จะกอบกู้อิสรภาพให้แก่เมืองฝางนะครับโดยให้ซ่องสุมผู้คนแล้วก็ได้เตรียมอาวุธเสบียงกลางโดยไม่ยอมส่งสวยแล้วก็ขัดขืนคำสั่งของพม่านะครับซึ่งพม่าก็ได้ล่วงรู้ว่าเมืองฝางคิดจะแข่งข้อต่อตนครับ ก็เลยสบโอกาสในการเดียวกันนี้แหละครับยกกองทัพมาเพื่อปราบ เมืองฝางนี่ถูกล้อมอยู่3ปีนะครับ ทั้งทหารและก็ราษฎรในต่างก็ขาดแคลนอาหารครับ ขณะเดียวกันในพระเจ้าสุทโธธรรมราชาก็เกณฑ์ทัพเมืองต่างๆที่เป็นเมืองขึ้นของพม่าเนี่ยมาเพิ่มกำลังอีกครับโดยนำกำลังทหารเนี่ยล้อมเมืองไว้พร้อมกับตั้งค่ายอยู่บนเนินทางด้านทิศเหนือของเมืองฝางนะครับ นั่นก็คือที่ตั้งของศาลจังหวัดฝางเรือนจำจังหวัดฝางแล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง รวมถึงสถานีตำรวจภูธรอำเภอฝางครับ หรือที่ทุกวันนี้เราเรียกว่าเวียงสุทโธนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าสุทโธธรรมราชาเนี่ยสั่งให้ทหารที่ล้อมเมืองเนี่ยระดมยิงธนูไฟนะครับหรือว่าปืนใหญ่เนี่ยเข้าใส่เมืองฝางครับ นั่นก็ทำให้บ้านเมืองฝางเนี่ยเกิดระส่ำระสายครับประชาชนเนี่ยเสียขวัญและทหารก็ล้มตายลงเป็นจำนวนมากทีเดียวครับ จนเมืองฝางได้เห็นทีว่าจะรับทัพพม่าไม่ไหวแล้วนะครับ พระเจ้าฝางและก็พระนางสามผิวเนี่ยทั้งสองพระองค์ก็ทรงคิดว่าสาเหตุของการเกิดศึกในครั้งนี้เนี่ยต้นเหตุนั้นเกิดจากพระองค์ทั้งสองแท้ๆล่ะครับที่คิดจะกอบกู้อิสรภาพซึ่งก็ทำให้ประชาชนต้องได้รับความเดือดร้อนไปด้วยครับและการกระทำครั้งนี้มันก็ไม่ได้สำเร็จแล้วนะครับ ในที่สุดทั้งสองพระองค์เนี่ยก็ตัดสินพระทัยที่จะสละพระชนชีพครับเพื่อปกป้องผู้คนเมืองฝางเนี่ยให้พ้นจากความอดอยากและก็การถูกเข่นฆ่าจากกองทัพของพระเจ้าสุทโธธรรมราชาครับ และในคืนนั้นครับคือคืนวันขึ้น5ค่ำเดือน6ปีพุทธศักราช 2180 ครับ พระเจ้าฝางพร้อมด้วยพระนางสามผิวเนี่ยได้สละพระชนชีพด้วยการกระโดดลงในบ่อน้ำซาวาครับหรือว่าบ่อน้ำลึก20วานั่นเองนะครับ และในตอนรุ่งสางของวันนั้นครับ กองทัพของพระเจ้าสุทโธธรรมราชาเนี่ยก็ตีและก็บุกเข้าทางกำแพงเมืองด้านทิศเหนือของเมืองฝางได้สำเร็จครับ และเมื่อรำลึกถึงวีรกรรมของพระเจ้าฝางและพระนางสามผิวที่ทรงสละพระชนชีพเพื่อปกป้องประชาชนของพระองค์เนี่ย พระเจ้าสุทโธธรรมราชาก็จึงได้ออกคำสั่งไม่ให้ทหารของพระองค์เนี่ยทำร้ายหรือว่าเข่นฆ่าชาวเมืองฝางอีกนะครับ แล้วก็ได้ยกกองทัพกลับไปยังกรุงอังวะประเทศพม่าครับโดยไม่ได้ยึดครองเมืองฝางแต่ประการใดเลยครับ คุณผู้ฟังครับแต่ในอีกกระแสหนึ่งก็กล่าวเหมือนกันนะครับว่า ข้าราชบริพารทั้งหลายเนี่ยแสดงความจงรักภักดีครับโดยรับว่าจะตีฝ่าข้าศึกนำทั้งสองพระองค์หนีออกไปให้ได้ครับและนางข้าหลวงคนหนึ่งเนี่ยก็จะถวายชีวิตโดยกระโดดลงบ่อซาวาหรือบ่อ20 วาเนี่ยลงไปเองครับเพื่อให้ข้าศึกเนี่ยเชื่อว่าพระนางเนี่ยเสียชีวิตจริงครับจะได้ไม่ติดตามทั้งสองพระองค์อีกต่อไปนะครับ แต่ทั้งสองกรณีนี้เนี่ยไม่ว่าพระเจ้าฝางอุดมศิลป์และพระนางสามผิวเนี่ยจะกระโดดลงบ่อหรือเปล่านะครับ เมืองฝางก็ต้องเสียแก่พม่าแหละครับ กรณีนี้เนี่ยจะคล้ายกับกรณีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยานะครับที่ได้ช้างเผือกมาประดับบารมีถึง7เชือกครับ จนได้รับสมญาว่าเป็นพระเจ้าช้างเผือกนะครับทำให้เป็นที่อิจฉาของพระเจ้าตะเบงชเวตี้และบุเรงนองของพม่าล่ะครับ ครั้งพระเจ้าตะเบงชเวตี้อ้างว่าจะขอแบ่งช้างเผือกเนี่ยก็ทำให้ต้องสูญเสียพระมเหสีก็คือพระศรีสุริโยไทยครับ และเมื่อครั้งพระเจ้าบุเรงนองในเวลาต่อมาเนี่ยก็ทำให้ถึงก็ต้องเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรกไปเลยครับก็อ้างเรื่องการขอช้างเผือกเหมือนกันนะครับ จริงๆก็คล้ายกับเรื่องพระนางสามผิวที่ท่านงดงามหรือว่าสวยเกินไปนั่นเองแหละครับ เรื่องราวของพระเจ้าฝางและพระนางสามผิวเนี่ยกลายเป็นตำนานที่ถูกกล่าวขานมาจนทุกวันนี้นะครับ และก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ในปี 2522 ครับคณะลูกเสือชาวบ้านและก็ประชาชนผู้ที่เคารพศรัทธาเนี่ยได้ร่วมกันสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าฝางและพระนางสามผิวที่บริเวณหน้าบ่อน้ำซาวาครับ โดยอนุสาวรีย์แรกเนี่ยทำจากปูนครับก่อนจะถูกแทนที่ด้วยอนุสาวรีย์โลหะที่แข็งแรงยิ่งขึ้นในช่วงปี 2539 ถึง 2540 เองครับ จนถึงทุกวันนี้ครับอนุสาวรีย์แห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่ชาวเมืองฝางและผู้ศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศเนี่ยเดินทางมากราบไหว้เพื่อรำลึกถึงสองพระองค์ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและการเสียสละครับ ปัจจุบันเมืองฝางและยังคงเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและก็สังคมของพื้นที่ตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ด้วยการเติบโตของชุมชนการพัฒนาระบบคมนาคมและการขยายตัวของที่พักอาศัยครับ อย่างไรก็ตามครับประวัติศาสตร์ของพระเจ้าฝางและพระนางสามผิวเนี่ยยังคงฝังอยู่ในจิตวิญญาณของผู้คนนะครับ เมืองฝางในวันนี้อาจจะแปรเปลี่ยนไปมากครับแต่เรื่องราวของอดีตเนี่ยยังคงได้รับการสืบทอดและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของความเสียสละและก็ศักดิ์ศรีของแผ่นดินล้านนาครับ คุณผู้ฟังครับวีรกรรมของพระเจ้าฝางและพระนางสามผิวเนี่ยไม่ได้สูญหายไปตามกาลเวลานะครับแต่ยังคงอยู่ในหัวใจของชาวเมืองฝาง และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่าอิสรภาพครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับผมปิงปองสวัสดีครับ